ในวันที่ 17 ตุลาคมปี 2566 ดาวพระราหูโคจรยกเข้าสู่ราศีมีน ไป 18 เดือน ในรอบ 18 ปีที่ดาวราหูอยู่ตรงนี้อยู่ในจุดมรณะต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ นะฮะปัตตนิแปลว่านิติกรรมคู่ทุกประเภทนะฮะ คู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา โคจรเข้าสู่จุดมรณะและมีดาวเจ้าเรือนอริก็อยู่จุดปัตตนิ นับจากนี้ไป18เดือนเนี่ยนะฮะท่านใดที่เกิดลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะฮะที่มีคู่ครองนะฮะ คู่ครองก็อาจจะเจ็บป่วย นะฮะก็ดูแลดูกายดูจิตดูใจกันให้ดีนะฮะ นะครับมีอะไรก็รีบพูดคุยกันเพราะจะเกิดความอึดอัดคับใจเกิดขึ้นได้บ้างกับชีวิตคู่ชีวิตรักนะฮะบางท่านเนี่ยมันก็อาจจะปัญหาน้อยหน่อยก็อาจจะแปลว่าคู่จะเจ็บป่วย นะฮะ คนรักจะอยู่ห่างไกลเรานะฮะ คนรักจะถ้าคุณนอนคนละบ้านนี่ดีนะราศีสิงห์เนี่ยถ้ามีคู่รักอยู่คนละบ้าน อยู่คนละห้องนอน อยู่คนละจังหวัด อยู่ต่างประเทศได้ยิ่งดีนะฮะก็แก้เคล็ดดวงชะตานะฮะ แต่ถ้าอยู่ด้วยกันก็ระวังคู่เจ็บป่วยหรือเกิดเรื่องอึดอัดคับใจมีเรื่องเหมือนไฟสุมขอนให้มามีปัญหากันได้บ้างอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ นะก็ดูแลดูใจรีบมีอะไรรีบคุยกันตั้งแต่ต้นนะนับแต่นี้ไป18เดือนเพราะว่ายังมีอิทธิพลของดาวเสาร์โคจรอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งกายสังขารด้วย นิติกรรมคู่อีกประเภทหนึ่งคือคู่หุ้นส่วนนะฮะคู่ค้าขาย คู่ธุรกิจ หากมี ให้ทำเงื่อนไขสัญญาให้ดี ไม่เช่นนั้นจะเกิดความโศกเศร้าเสียใจหรืออึดอัดหรือมีปัญหา ตามมาภายหลังหุ้นส่วนอาจจะแตกแยก ก็เกิดขึ้นได้ นะฮะการทำงานเป็นทีมเป็นหมู่คณะนะฮะอย่าออกหน้ามากนะฮะให้เน้นผลสำเร็จเป็นทีมนะฮะให้มากนะ ไม่เช่นนั้นมันจะมีการแตกแยกขัดแย้งนะฮะในหมู่คณะ เพราะดาวหุ้นส่วนเนี่ยนะฮะโคจรอยู่ในเรือนมรณะและดาวเสาร์ก็เล็งดวงชะตาเป็นช่วงดวงแตกนะฮะ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์จริงๆเนี่ย <coughs> ราหูมาอยู่จุดนี้เนี่ย แค่ไม่คิดเรื่องความรักแค่ไม่คิดเรื่องหุ้นส่วนดีนะครับนะแต่ว่าบางท่านจะเกิดคู่กรณีคู่ความคู่ขัดแย้งนะภายใน18เดือนนี้นะครับแต่ดาวเนี่ยก็คือมันจะมีข้อดีที่ดาวราหูมาอยู่จุดมรณะตรงนี้มันเป็นดาวบาปพระเคราะห์ นะฮะ ท่านใดที่ค้าขาย นะฮะกับต่างประเทศมีคู่หุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติ นะฮะมีการค้าขายกับต่างชาติอันนี้ดีนะฮะ แล้วก็ ถ้ามีคู่ควรโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จทางการงานร่วมกันนะฮะจะดีกว่านะฮะแล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครแบบไปจ้าเอ๋ใครไปคบหาใครพยายามเอาคนมีตำหนิคนผ่านการมีคู่ผ่านการมีความรักนะสำหรับคนโสด จะเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะถ้าไม่ได้มีลักษณะที่มีตำหนินะฮะนานๆทีเจอกันไปไปมามาต่างชาติต่างประเทศนะฮะตรงนี้มันจะแปลว่าจะมีปัญหาตามมาภายหลังมีเรื่องจุกจิกใจตามมาภายหลังในเรื่องนิติกรรมคู่ ข้อดีก็คืออีกมุมหนึ่งในดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะอยู่เป็นดาวสุภเคราะห์ดวงเดียว ดาวพฤหัสเนี่ยนะฮะเป็นดาวสุภเคราะห์ดวงเดียวนะฮะ อยู่เรือนสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ไปจนถึงปลายเดือนเมษายนปี 2567 จะมีโชคในการริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆบางท่านมีโชคจากบุตรหลานบริวารลูกน้องเหล็กคนอ่อนกว่าได้ลูกค้ารายใหม่ ค้าขายกับชาวต่างชาติดีทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศดี วัยเรียนวัยศึกษามีโอกาสมีความสำเร็จก้าวหน้าในเรื่องของการเรียนนะให้โฟกัสเรื่องเรียนให้มากวัยทำงานก็เหมือนกันนะฮะจะมีโอกาสได้ขั้นได้ตำแหน่งได้ความก้าวหน้า เพราะดาวพฤหัสเดินเคลื่อนในจุดสุภาพแปลว่าขั้นตำแหน่งความก้าวหน้าชื่อเสียงดี นะฮะแล้วก็ความก้าวหน้าการได้ศึกษาในศาสตร์ใหม่ๆการพัฒนาตน นะครับแล้วดาวพฤหัสจะเคลื่อนเข้าเรือนการงานในรอบ12ปีด้วยหลังเมษาปี67ไป1ปีฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงปี67นะนับตั้งแต่นี้ไปเลยนะตั้งไปจนถึงปี67เนี่ย68เนี่ย เป็นช่วงที่จะต้องโฟกัสเรื่องงานให้มากนะฮะเพราะอิทธิพลของดาวสุภเคราะห์อย่างดาวพฤหัสจะเข้าไปเรือนการงานด้วยปีหน้าแล้วก็ตอนนี้อยู่จุดสุภาพแปลว่าเป็นช่วงที่ต้องมุ่งมั่น นะสร้างอุดมการณ์ใหม่ๆสร้างเป้าหมายใหม่ๆนะฮะสร้างชื่อเสียงนะฮะ ตรงนี้ดีนะการติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ดีคุณงามความดีนั้นปรากฏนะฮะถ้าหากทำดีจริงๆก็จะได้คุณงามความดี นะฮะแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยบุญบารมีเก่าจากบุตรบริวารมีท่านใดที่บุตรบริวารเติบใหญ่ หรือมีลูกน้องเขาจะนำความเจริญมาให้บางท่านก็ได้โชคจากบุตรหลานบริวารได้การสนับสนุนช่วยเหลือจากลูกน้องการรับลูกน้องใหม่เข้ามาในช่วงนี้ดีนะฮะมีข่าวดีเกี่ยวข้องกับบุตรบริวารลูกหลาน เขาเรียนดีขึ้นอะไรแบบนั้นก็ว่ากันไป นะเพราะว่าดาวลูกเนี่ยเป็นราชาโชคนะฮะไปจนถึงเมษาปีหน้าแล้วก็ในช่วงตุลาเนี่ยมันมีดาวอาทิตย์ขยับเข้ามาเล็งกับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่มิตรใหญ่ อาจจะได้ติดต่อสื่อสารมากขึ้นนะฮะได้พบปะมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ดาวอาทิตย์เนี่ยเล็งกับดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะมีโชคจาก ได้ของพึงพอใจทางจิตอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ในช่วง ตรงนี้เนี่ย ราหูขยับเนี่ยจะเล็งไปในเรือนการเงินด้วยอาจจะรายจ่ายจะเยอะแต่มันจะแปลว่าเราเนี่ย จะมีเงินเข้ามาให้จ่ายเยอะขึ้นนะก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะฮะ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนการงานตั้งแต่มีนาปีนี้ไป7 ปีโดยประมาณ ความผันผวนมันแปลว่าการหักเหเปลี่ยนแปลงทางด้านของการงานครั้งใหญ่ก็อาจจะเกิดขึ้นหรือการท่านใดที่ทำงานด้านวิจัยด้านพัฒนาหรือเฉพาะทางและนวัตกรรมนะฮะทุกประเภทดีเอาโซเชียลมาเกี่ยวกับงานดี นะฮะจะมีความสำเร็จแล้วดาวการเงินก็เดินเด่นเดินดีด้วยนะครับ ดาวการเงินเดินเด่นเดินดีนะฮะมาตั้งแต่ปลายกันยา เป็นมหาอุด นะฮะแล้วก็หลังวันที่15ก็เดินเข้าสู่ราศีตุลนะฮะก็ได้ตำแหน่งดีแล้วก็เล็งกับพฤหัสด้วยนะฮะแสดงว่าการเงินการทองจะมีมุมที่ดีท่านใดรอปรับเงินเดือนในช่วงเดือนตุลา ท่านใดที่รอเงินก้อนในช่วงเดือนตุลานี้จะได้นะฮะกันยาตุลาเนี่ยนะฮะไปปลายกันยาหาตุลาเนี่ย ใครที่รอขั้นรอตำแหน่งต่างๆมีมุมที่ดีเพราะว่าดาวศุกร์ก็โคจรทับดวงชะตาแต่มันแปลว่างานจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้นนะเพราะว่าเสาร์มันเล็งกับดาวงานนะฮะมีเรื่องอึดอัดคับใจเกี่ยวกับงานหรือกิจกรรมที่ทำ นะแต่เป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์นะช่วงราหูยกเนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่จะดึงดูดต้องจิตต้องตาต้องใจผู้พบเห็นไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะ จะมีคนมาชอบคุณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณกับดวงชะตามากนะพฤหัสเล็งอาทิตย์หลังที่ราหูยกเนี่ยกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีเข้าหาผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่ช่วย นะครับดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะครับโบราณเนี่ยนะฮะเขาเลยมีเครื่องรางในการเสริมดวงชะตา นะฮะเครื่องรางมีหลายสายนะฮะแต่ผมเนี่ยจะขอแนะนำเครื่องรางที่ผมศึกษาอย่างจริงจังนะฮะตามตำราโบราณแล้วก็บูชามาเกิดเรื่องดีๆนะฮะ ก็เครื่องรางจริงๆเนี่ย มันเป็นตัวยึดเหนี่ยวจิตใจมันต้องอาศัยจิตเราด้วยนะครับเครื่องรางจะดีขนาดไหนหากจิตเราไม่ดี จิตเรามีนิวรณ์5เนี่ย มันก็ไม่เกิดสิ่งที่ดีนะ ครับมันจะทำร้ายเราด้วยครั้งนะฮะบางทีมันไม่ได้เกิดจากเครื่องรางแต่เกิดจากจิตเราเองนะฮะเพราะนั้นเครื่องรางนี้เนี่ยนะฮะเป็นเครื่องรางสายพุทธคุณเป็นพุทธศาสตร์นะฮะที่เห็นในมือผมเนี่ย นี่คือตะกรุดนกคุ้ม8ทิศนะฮะเป็นตะกรุดโบราณนะฮะ ข้างในบรรจุลูกนกนะฮะเป็นรูปหล่อนกคุ้มลงอักขระ โบราณเขียนคำว่านะนะมาจากนะโมพุทธายะ นะฮะแปลว่าพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ที่ลงมาตรัสรู้ในภัทรกัปนี้ที่เราอยู่ภัทรกัป เพราะนั้นแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้า5พระองค์เนี่ยนะฮะ ก็เป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือมันมีชาดก นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือพุทธคุณเนี่ยหมายถึงว่า เมื่อบูชาหรือว่ามีจิตตัวเนี่ยนะฮะจะส่งเสริมในเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินนะฮะท่านใดที่มีหนี้สินผ่อนธนาคารอยู่ยังไม่มีหลักทรัพย์เป็นของตนเนี่ยยังผ่อนธนาคารอยู่ นะฮะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อหลักทรัพย์ซื้อกิจการ ยังเป็นของธนาคารอยู่ก็จะเป็นของเราโดยฉับพลันนะก็เหมาะบูชาท่านใดที่มีหนี้อยู่นะหรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีหลักทรัพย์เลยก็เหมาะบูชาจะเสริมในด้านนี้โดยตรงจะทำให้มีหลักทรัพย์ นะท่านใดที่ มีศัตรูนะฮะ ก็เสริมตรงนี้นะฮะก็จะแคล้วคลาดจากศัตรูศัตรูจะห่างออกไปหรือเราต้องห่างศัตรูออกไปคือศัตรูจะทำอะไรไม่ได้ นะฮะกันภัยทั้ง8ทิศเป็นทิศโบราณข้างในนี้นะฮะ ก็มีลูกนกคุ้มทั้งหมด8ตัวนะฮะเป็น ตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะเป็น8ตัวหมายถึง8ทิศโบราณ นะครับก็มีตำนานในพระพุทธศาสนาก็คือเป็นตำนานชาดกนะที่พระพุทธเจ้านะฮะทรง ไปบำเพ็ญภาวนาในร่างนกคุ้ม นะฮะแล้วบินยังไม่ได้นะฮะเพิ่งแตกไข่ออกมาเดินก็ยังไม่แข็ง นะขายังไม่แข็งแรงนะฮะ มีไฟไหม้ป่านะฮะ พ่อแม่นกเนี่ยก็บินหนี พระพุทธองค์เนี่ยอยู่ในร่างนกคุ้มทำอะไรไม่ได้นะฮะจึงตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยแรงสัจจะอธิษฐานทำให้ไฟป่านั้นมอดดับ ฉะนั้นแล้วก็เป็นความเชื่อผู้ใดบูชาลูกนกคุ้มเนี่ยนะฮะ ตะกรุดนกคุ้มแบบทิศเนี่ยนะฮะก็จะเสริมในเรื่องของหลักทรัพย์รักษารังนกไว้อยู่ นะครับสามารถรักษาสินทรัพย์ได้นะฮะแล้วก็จะมีสินทรัพย์ นะแล้วก็กันศัตรูทั้ง8ทิศบ้านจะไม่ไฟไหม้ก็จะมี เป็นยันนกคุ้มนะก็จะมียันนกคุ้มแถวล้านนาแถวภาคเหนือเนี่ยก็เขาจะใช้กันไฟแต่ของเราเป็นตะกรุดนกคุ้ม8ทิศลงอักขระ ตามวิธีโบราณนะฮะการปลุกเสกตามหลักพุทธศาสตร์นะฮะแล้วก็โหราศาสตร์ และเทวศาสตร์3ศาสตร์เข้าด้วยกันทำให้มีความขลังมากนะ เป็นเครื่องรางที่ปลุกเสกตามตำราใบลานตำราโบราณนะฮะ ท่านอยากจะได้นะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะฮะลิงก์หน้าช่อง TikTok หรือกด ตรงหน้า TikTok ได้เลยนะก็มีนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็จริงๆเนี่ยมันก็มี ประสบการณ์นะประสบการณ์หมายถึงว่าเขาบูชาไปเนี่ยนะฮะเขาก็มีเรื่องดีๆนะเขาก็ไลน์มาบอกนะฮะ หนูสวัสดีค่ะอาจารย์เนี่ยหนูบูชานกคุ้ม8ทิศไปเนี่ยหนูถูกหวยต่างประเทศได้เงิน 300,000 บาทกำลังจะเอาไปปิดหนี้บ้านที่เหลือตะกรุดนกคุ้มสมดวงเรื่องหนี้สินมีโชคทันทีหนี้บ้านหนูที่ผ่อนกับธนาคารกำลังจะหมดเนี่ย นะครับ นะอันนี้เป็นประสบการณ์นะฮะของแต่ละคนเป็นความเชื่อนะของแต่ละคนแตกต่างกันไปนะครับท่านใดอยากได้นะก็กดที่หน้าช่อง TikTok นะฮะก็จะมีให้กดนะฮะ สวัสดีครับหรือลิงก์ไลน์แอดก็ได้